18 มิถุนายน 2567 ปฏิทินการเมืองแน่นขนาดไปด้วยคดีที่อาจชี้ชะตาได้ว่าใครคนหนึ่งหรือทั้งพลพรรคต้องยกโขยงเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังหรืออาจเปิดชะตาเมืองเปลี่ยนขั้วสลับข้างครั้งใหญ่ เริ่มจากคดีแรกอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผิดคดีมาตรา 112 และนัดพบพนักงานอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญา หลังพิษโควิดส่งผลโรคเลื่อนกำเริบเป็นอาการแทรกซ้อนมาแล้ว ตามขั้นตอนเมื่อมาตามนัดจะถูกส่งศาลทำเรื่องยื่นขอประกันตัว ถ้าศาลให้ประกันก็กลับบ้านแต่ถ้าไม่ให้ประกันจะถูกส่งตัวเข้าเรือนจำอีกครั้ง คดีนี้ต้องวัดใจอสส.และจับตาว่าสี่ไม้สุดท้ายที่ทีมทนายใช้สู้คดีจะพานายใหญ่รอดหรือร่วงอีก3คดีกองกันอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเริ่มที่คดียื่นยุบพรรคก้าวไกลที่มีกกต.เป็นผู้ร้อง งานนี้กกต.ที่ถูกนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลสบประมาทว่าเป็นศรีธนญชัยจะงัดอะไรเป็นไม้เด็ดเป็นหลักฐานจนนำไปสู่การพิจารณายุบพรรคหรือไม่ หลังยืนกรานว่าชงยุบพรรคตามมาตรา 92 ไม่ใช่ 93 ดังนั้นไม่ต้องไต่สวน ต่อมาคือคดีคุณสมบัตินายกเศรษฐาปมแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่กลุ่ม 40 สวร้องว่านายกต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งคู่กรณียื่นบัญชีระบุพยานหลักฐานภายในวันที่ 17 มิถุนายน พร้อมนัดพิจารณาคดีต่อในวันเดียวกันคือ 18 มิถุนายน ล่าสุดนายกลางานด้วยโรคโควิดตามนายใหญ่มาติดๆสุดท้ายคือคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญต้องชี้ขาดพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวปี 2561 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ กรณีนี้ศาลปกครองกลางส่งคำโต้แย้งผู้ฟ้องคดีรวม2คำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 212 ว่าพรป.ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวมาตรา 36 40 41 และ 42 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 107 หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้ จึงยุติการไต่สวนตามพรป.ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมาตรา 58 วรรค 1 กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติในวันที่ 18 มิถุนายนเวลา 9:30 น.ติดตามการพิจารณาและวิเคราะห์เจาะลึกคดีเหล่านี้ผ่านรายการพิเศษ 18 มิถุนายนนี้ทุกช่องทาง thaipost